อะไรนะ แต่ แก้วเจรไน อะไรนะ chandelier
พี่เก๋เครื่องออกกี่โมงอะ
5:45
อ๋อแต่ว่านี่เช็คอินหมดแล้วใช่ป่ะ
ยัง กระเป๋ากองอยู่นี่เลย
อ๋อยังไม่เช็คอินเหรอคะ
นั่นแหละดีนะ สองทุ่มครึ่ง
เออ5 ทุ่มแล้วนะ
งงเหมือนกัน
หลบไม่ถ่ายรูปเราก็หลบไม่ถ่ายรูป
ไม่รู้เห็นไหมมาพี่หน่อง
ขยับเข้ามาหน่อยไหมคะ ค่ะอันนี้ไปกับน้องใบหรือเปล่า น้องไปกับน้องใบหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะน้องยาเช็คชื่อให้ น้องแอน ขยับมาเลยค่ะ ขยับมาด้านนี้เลย
เสียงของโอ้ยขอโทษขอโทษ บายบังพี่เก๋ไม่บัง
พี่ไปพี่ไป เอาตัวนี้กองหมดแล้วอันไหน อันไหนคือ
ไปด้วยกันไหม อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
มันด่า
อันไหนคือเปิดแฟลชคะอันไหนเปิดแฟลช
มัน auto อ่ะ auto มันก็เปิดแล้วอ่ะ
อันไหน auto คะ
อันนี้คือ auto
ออโต้คืออัตโนมัติ
อุ๊ย
สวัสดีพี่ปอ
พี่เก๋สวัสดีครับ
จะบอกว่าต้องไปทักกลุ่มนั้นเสร็จแล้วต้องมาทักกลุ่มนี้กูเห็นว่ากลุ่มนั้นเป็นเฟรม
ยังไม่หาพี่นุชเลยอ่ะ
เจ็บนุชไม่มาพี่นุชไม่ได้ไปด้วย
อ้าว ไม่หมายถึงว่าพี่นุชไม่ได้ไปของเฟรมเหรอ
พี่นุชบอกว่าเพราะถ้าไม่ไปเราต้องไม่ไปทั้งคู่อุ้ย
แล้วตรงนี้แล้วพี่เต้ไม่เจอพี่เต้
นี่ไงพี่จะเจอพี่ใหญ่เพราะพี่จะสอนพี่ใหญ่อัดคลิป
อ๋อ
พี่เต้นี่ถึงขนาดลาออกจากงานใช่ไหม
ใครรับผิดชอบวะ
สั้นเหรอ
พี่ลีใส่เสื้ออะไรมา ใช่เหรอ
อยู่ในหลุมอ่ะ อยู่ในหลุมมากำลังอย่างนี้เลยไหม พี่เก๋อ่ะมีฟองเรียนรู้เล่นอยู่ข้างบนพี่เก๋อย่างนี้เลย
คืออะไร
ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
นี่คือถ่ายรูป
ใช่ก็เขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ไงข้างหลังอย่างไว้เล่นอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อถ่ายหน้าตัวเอง่
ใช ฟ้องไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใคร
พี่เอพี่เอ
บิวหน่อย บิวหน่อยห้าโมงเอ้ยบายคนเดียว
นิ้ว
คนห้าคนใครวะ
บิวโหวตให้นี่หน่อยดิไอ้บิวคอนกำลังใจหน่อย
โอ้หลายคนยังเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยเยอะมากอ่ะ
วิดีโอครับ
ไอเปิ้ล
ฮะ
อะไรคือ
ฮะ
อะไรคือ อะไรคือ
วันไหนอ่ะยังไม่รู้เลย 9 มิถุนาจองได้ที่
ที่สแตน จองกับบ้านก็ได้ จองกับบ้านก็ได้ถ้าอยากนั่งสแตน
ได้ครับ 9 มิถุนายน
อ๋อ นี่เขาจะไม่เกิด ไหนนี่
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก่อนไปยุโรปนะครับผม ก็ไม่ลืมนะครับที่จะมาชักชวนทุกคนนะให้ไปดูคอนเสิร์ตกำลังใจกันนะครับ คอนเสิร์ตกำลังใจฮะ ที่มีแต่กำลังใจนะครับผม แล้วก็มีกำลังใจมากๆเลยฮะกับคอนเสิร์ตนี้ถ้าทุกคนมาดูกันนะครับผมก็อยากให้มาดูเยอะๆนะฮะเพื่อ เงินทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ไว้เลยนะครับผม เงินทั้งหมดเนี่ย ถือว่าเป็นการทำบุญนะฮะจองบัตรมาได้สนุกแล้วก็เงินที่ได้ก็ไป ให้ผู้ด้อยโอกาสนะครับผมเด็กๆอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้มาดูกันครับผมมีศิลปินมากมายครับจากหลากหลายค่ายเลยนะครับจาก AF จาก Love Peace จาก RS นะครับผมมาเต็มเลยครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะสามารถจองได้ที่ บ้านเดี่ยวบ้านคู่อะไร ทั้งบ้านเดี่ยวบ้านคู่ครับ คลิปล่มเลย
เสียแล้วเหรอ
ไปตอนไหนวะตอนนี้แหละ กำลังจะไป
ออกไปข้างนอก
ออกไปหลายประเทศเลย ไหนมีซูซี่ปรากฏตัวทันทีเลยนะ
5 ทุ่มกว่า
ถ้ามาแพ้ไปข้างล่าง
จะได้ลูกอีใบหน้า
5 วัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กุ๊กเริ่มมาแล้วต้องเอาสองอันออก
ขับเอง
เอาสองอันออกก่อน
ญี่ปุ่น เดียว ญี่ปุ่น เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าคลิปนะ เข้านิดนิด ทำไมอ่ะ
ตัดต้องตัด
อะไรคะ ไม่ก็ครอปออกอ่ะแบบออกนะ
รู้สึกมันจะเข้ากล้องเขาเลย
เออใช่นางส่งของนางแล้ว
อยากให้ไปเจอพี่นุช
พี่นุชไม่มา ไม่ได้ไปไม่ได้ไปสรุปไม่ไปพี่นุชบอกว่า ถ้าจัดพร้อมกันพี่ไม่ไปทั้งคู่นี่
ยังมีเยอะแยะอยู่
พี่ซี่พรุ่งนี้เจอกันนะ
ป้าคุณลุงกับป้าสองคนนั้นอ่ะเขาไม่รู้จักไบร์ทเลยนะไม่เคยมาแบบรู้จักไบร์ทแต่ว่าไม่รู้จักใครเลยเขาเพิ่งมาเขาไปยุโรปด้วย ป้าสองคนที่นั่งใส่แว่น
ฟินอะฟินอะฟินแม่บอก
ชื่อน้องเหรอ
พี่ซี่พรุ่งนี้นะ ลาส่งใบลาน้อง
อ๋อ
จูไนโชว์นะ
ไม่อยู่นาน
ไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่วันนี้เหรอ
พรุ่งนี้
เขา
บอกแล้ววันที่ 9พี่เก๋จะไปไหน
พรุ่งนี้เขาอัดรายการ
อ๋อ
ไปไม่อยู่ไง
นึกว่าจะดูในทีวี
เจอกันนะ
เขาไม่เจออย่างนี้เลย
เนื้อหนัง
ไม่พี่ดูในทีวีอย่างเดียว
ทุย
นี่ก็ด้วยนี่ก็ด้วย
เปลี่ยนคณะแล้วตอนแรกนึกว่าเรียนคณะเดียวกัน มาเรียนม.รังสิตเหมือนกัน ตอนแรกมาเรียนนิเทศวิทยุโทรทัศน์ด้วยนะ แล้วติ้วไปเรียนปีหนึ่งใหม่
ย้ายไปได้แสดงบ้างเฮ้ย
หมดอะไรดี
พี่จอยไอพี่เก๋ขึ้นเครื่องกี่โมงคะ
เฮ้ยมันน่าจะ เช็คอินได้แล้วไหมอ่ะ 3 ทุ่มแล้วนะ ไม่เช็คอิน
บอกว่าขึ้นเครื่อง5 ทุ่มกว่า
แต่คนไม่เยอะ เขาอาจจะเปิดเคาน์เตอร์ใหม่ก็ได้
ใช่ยังพอตรงนี้มั้งสิ
อ้าวพี่เบ้สวัสดีครับ ชอบซุ่มยังไง
จำ
ชื่อรูปว่าแกล้งมองไม่เห็น
ต้องเข้า2 ทุ่ม
ใช่ไหม
3 ทุ่มนี่แหละ
เด็กครึ่งชั่วโมงมาตกใจไหม
ตกใจกว่า
มาไปไหม
เข้าใจว่าไปนะ
ได้เลย
ก็เลยบอกเลิกงานก็เลยนอนนิดนึง ทันบ้างอะไรบ้างเนาะ
ตีหัวมา
ตีหัว
ไม่เย็นเลยอะข้างหลังอะไรวะ
ใส่แฟลชด้วยเหรอข้างใน
ขึ้นแดงเหลือง
มันไม่ได้แบบจ้าเลย
จริงถ่ายก็ถ่ายก็ได้
เครื่องได้ไหมอ่ะ
เกินนะอันนั้นน่ะ ร้อยว่ะ59 59ไม่ถึงร้อยอ่ะเอาขึ้นได้อ่ะ
ก็เลย80
ไม่รู้
มันเย็น
บีบลาดตามตัวเลย เอาไปได้
โอ้โหเต็มตัวขนาดนี้ไม่ไปได้ไงเนี่ย โอ้โห